ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผมเอเดขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงเนี่ยมากกว่า 100,000 คนนะครับ คลิกเลยที่ลิงก์ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้นะครับผมใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มแน่นอนนะ ได้รับแต้ม Clever Coin ทุกๆ ยอดเงิน 100 บาทด้วยนะครับ ที่สำคัญนำ Code ของผม 8E88 ไปใส่ตอนชำระเงินเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับ เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนมิรักชาวีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอเดียอีกแล้วนะจ๊ะ จัดไปครับผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับ skin ใหม่ของลิปโป้หรือ lubu นั่นเองนะครับทุกคน ก็ดูเอฟเฟกต์ เอาเรื่องจัดนะครับผมโอเคก็สำหรับลิปโป้ก็ rework มาใหม่นะครับส่วนตัวมองว่ากากเนี่ย rework อะไรก็ไม่รู้นะครับผมดูดิปกติลิปโป้เนี่ยเวลาเราตีเก็บ stack อะครับ มันจะมี stack ตีเร็วอยู่ใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเห็นไหมสมมุติเราเก็บ stack หนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะตีออกเป็น skill ระยะไกลหนึ่งทีนะครับดูนะ อ่ะเห็นไหม คือผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มอะครับคือแบบเดิมเก็บ เลี้ยง stack ตีไวไว้10 stack ผมรู้สึกว่าโหดกว่านะอันนี้รู้สึกแบบว่า เฉยๆนะครับแต่ว่าที่แบบเปลี่ยนใหม่เลยก็คือ ultimate นะครับ ulti เนี่ยมันจะสร้าง damage ด้วยนะเหมือนแบบว่าระเบิดเป็นวงกว้างนะครับมันก็จะสร้างความเสียหายด้วยนะครับเวลาเราเข้า fight เราก็ต้อง skill หนึ่งให้สุดอะ เข้าไปกลางวงแล้วกด ulti ประมาณนั้นนะครับเหมือนระเบิดนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคส่วน skin นี้ก็ค่อนข้างสวยนะสวยเลยนะครับแต่ถ้าใครเคยเล่น HOK มาก่อนก็จะรู้นะครับว่า skin นี้มันคือ skin ของมาลอดนะครับมันไม่ใช่ skin ของลิปโป้นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยลูบูมันคือลิปโป้ไงมันก็เลยแบบเป็นมาลอดไม่ได้นะครับโอเค จัดไปครับ มาเด เนี่ยเห็นปะ ได้ปะโอ้ย flicker นะครับโอเคถอยเลยนะ เพื่อนเราไม่พร้อมเนี่ยดูดิ เนี่ยเห็น stack ไหม stack 2 stack เนี่ย5 stack นะครับมันก็จะตีไกล5ครั้งนะครับตีแบบเป็นคลื่นพลังออกไป5ครั้งนะ ซึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเก็บได้10 stack เว้ยแล้วก็จะตีไวนะครับโอเคแล้วทีมกูเล่นกันตอนนี้ทีมกูแตกแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปตี Dark Slayer แล้วกันนะครับ ลิโป้มันค่อนข้างจะกากอะทุกคนต่อให้ rework มาแม่งก็ยังไม่เก่งนะครับมันไม่ควร rework หรอกจริงๆมันควร buff นะครับเพราะตัวมันไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วนะ โอเคแล้วก็ Dark สวนไปเลยนะครับมังกรเราน่าจะเสียอยู่แล้วนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับ เล่นลิโป้ตอนนี้ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมเล่นเป็นลิโป้สายคีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตอนนี้เราจะโหดจัดประหลาดบอกหรือเปล่า โอเคนี่ครับคือเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างสวยนะสำหรับลิโป้เทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยนะครับไหนดูดิผมว่ามันอลังการจัดอยู่นะ <laughs> มันตีแบบว่าโอ้โหแบบ กินพื้นที่ map มากเลยนะครับดูดิฟาดทีนี่คือแบบครึ่ง map อะ โคตรโกงนะครับดูดิ สวยจ้าดนะครับโอเค เราขึ้นวอลบูนนะครับเราเน้นตีไวนะเพราะว่าเราไม่มี stack แล้วนะครับแต่ว่าถามว่า stack ที่เรามีเนี่ยมันก็จะตีไวไหมมันก็ยังตีไวเหมือนเดิมครับแต่ว่า ด้วยความที่เรากดตีปุ๊บ stack หาย1นะครับมี5 stack ตี1ครั้ง stack หายไป1ครั้งนะครับ มันก็จะทำให้เราแบบว่า ตีได้ช้าลงอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้โหดจัดด้วยนะครับ น่าจะแบบว่า buff ให้มันเก่งขึ้นนะจริงๆ stack ควรเป็นเหมือนเดิมไหม rework คือควร rework แค่ ulti แบบ กลาง ulti แล้วแบบโดน damage อะไรเงี้ยนะครับผมมองว่าอย่างนี้นะส่วนตัวนะครับใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะ ก็ไม่รู้ดิแบบแต่ว่า skin มันก็โอเคมันก็สวยอะนะครับแต่ว่าเรื่องของ การเล่นมันค่อนข้างจะยากกว่าเดิมอะคือ มี damage ก็จริงครับ ulti อะแต่ไม่ได้แรงมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นการจับครั้งแรกนะครับ ของลิโป้ในปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เราจะไหวหรือเปล่านะครับอันนี้ใน rank con ต้นนะครับประมาณนั้น มาเลย เอ้ยใจเย็นนะครับ ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามารีวิว skin แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้จะรีวิวท่าวาร์ปให้ดูเดี๋ยวจะก่อนบวกก่อนในวันนี้ มาเดี๋ยวเทพเจ้าสายฟ้า ทุบกระโหลก มาเดี๋ยวเห็นปะนิดเดียว ulti โดนนิดเดียวนะครับ damage โอเคมาดิเล่นได้เอาดิ อยากเอาให้สุดนะครับ ออกคีย์ก่อนเลยนะครับผมถุงมือคีย์2ชิ้นนะ ค่อยๆเล่นนะครับถอยก่อนเลยก็ได้นะ ผมไม่มี ulti อ่ะผมไม่อยากไปฝืนเล่นนะครับ ได้ปะโอ้โหดึงไม่โดนดูดไม่โดนนะ โอเคถอยเลยจังหวะนี้ ต้องเคลียร์เลนนะครับ ใจเย็นใจเย็นโคตรบางลิโป้สายนี้ สายคีนี่ก็ไม่ได้แนะนำให้ไปเล่นตามนะครับส่วนตัวผมมองว่า ลิโป้มันควรเป็นแบบกึ่ง tank กึ่ง damage ก็ดีอยู่แล้วนะยืนค้ำให้กับทีมให้กับเพื่อนนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบไงผมชอบแบบแรงๆมากกว่าผมชอบเล่นแบบสายคีนะครับ full damage อะไรเงี้ยนะครับฟัน2ทีตายนะ ซึ่ง โหดโหดนะครับแต่ว่ามันก็จะบางข้อเสียคือบางมากบางอย่างกับ carry นะครับ อะไร ฟาร์มไปก่อนเลยนะหา item นะครับลิโป้นี่ไม่มี item ก็โคตรจะกากนะครับลิโป้แม่งเหมือนตัวละครต้นเกมนะแต่จริงๆแม่ง late เลยนะครับไม่มีของก็ไม่เก่งอ่ะ มันต้องแบบมีของนำสักหน่อยอ่ะมาดิมาดิดูดิ <laughs> มาดิไหวหมดนะมาดิครับยำกระหม่อมไปไหนสวย ตายไปแจ๋ว เวทแดงเลย ไปสู้กับเทพเจ้าสายฟ้าของพี่ได้ไงวะเนี่ยไอ้น้อง เอ้ยไม่ข้ามกำแพงโอ้โห ไม่ข้ามกำแพงเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราเอา Dark Slayer แล้วกันนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะ ด้วยความที่มันเป็นลิโป้แหละของมันเลยต้องมี item นิดนึงนะครับ item น้อยก็กากนะครับลิโป้ ไม่เคยเห็นแบบ ใครเล่นเก่งอ่ะ มันมีคนเก่งแหละแต่เราไม่เคยเห็นเข้าใจปะ แล้วก็ไม่รู้ตัวมันมีประโยชน์อะไรมากมายนะครับมันก็อาจจะแบบเคาน์เตอร์ได้บางตัวแค่นั้นนะครับ เล่นได้ ไม่โดน มาเลย ระเบิดตายไปหนึ่ง แตกมาอีกสองโอเคสวยเก็บหมดดง3ตัวนะครับเก็บมา2นะครับ ถือว่าโอเค ไม่ได้หมดก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับค่อนข้างจะฟาร์มบ่อยนิดนึงอะลิโป้อะแม่งแบบหาตังค์ยากจัดนะครับผม นี่ขนาดแบบผมเล่นสาย damage นะผมยังรู้สึกว่าตีเบาๆเลยดูดิ โอเค ตีป้อมก่อนแล้วกันนะครับ ตีไกลดูดิ เนี่ย เดี๋ยวดูตีไกลจึ๊ก คืออะไรอ่ะ <laughs> รู้สึกแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับมันไม่เก่งอ่ะรู้สึกแบบแปลกๆนะครับ มารีวิวหรือมาบ่นลิโป้กูเนี่ย rework มา เอาดิโอ้ทีม ฮัลโหล มาดิตีเฮ้ยโอ้โห ได้ปะ โอเคผมตายไป ตายฟรีไปนะครับผมไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ mage ได้ support เข้ามานะ ก็โอ้โหดูท่าตายผมเนี่ยนอนนั่งอย่างนิ่งนะครับผมโอเคนี่มึงเป็นแบบตัวอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> ถือว่าสวยอยู่ครับสำหรับ skin นะโอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็จะขึ้นดาบคีหรือไม่ก็อมนิอาร์มนะครับผมแล้วแต่สถานะ เฮ้ย มาครับเราได้เดอะมิเชอร์นะผมว่าเราน่าจะอึดขึ้นนะครับตอนนี้เราจะได้แบบเล่นให้สุดหน่อยครับสำหรับสายคีนะ จัดไป เล่นได้ปะ ยากอะ คือลิโป้มัน เนี่ยที่ผมบอกว่ามันเล่นยากคือ ปิด โอเคไม่ได้ละก็ที่ผมบอกว่ามันเล่นยากคืออะไรรู้ปะคือตัวละครมันค่อนข้างจะแบบ เข้าถึงช้าเข้าถึงยากครับ แล้วก็ mobility การเคลื่อนที่ก็ไม่ได้ไวจ๋านะครับ คือ skill ใช้มันต้องใช้แบบมีสติอะเรากดมั่วๆซั่วๆเราคือแบบเราก็พลาดนะครับ มันก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยเห็นผลว่ามันจะเก่งอ่ะน่าจะ buff มาให้มันเก่งกว่านี้นิดนึงนะ บ่นเยอะไปแล้วนะครับแต่ก็จริงๆอ่ะคือเราเป็นคนเล่นเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าลิโป้แม่งแบบว่าเดิมทีแม่งก็กากอยู่แล้วนี่ nerf นี่ buff มาแบบ rework มาก็คือรู้สึกว่ากากกว่าเดิมนะครับจริงๆอ่ะไม่ควร rework ไอ้ skill การตีไกลหรอกมันควร rework แค่ ulti แบบว่ามี damage แค่นั้นก็พอนะครับส่วน stack เนี่ย ถ้าใครเล่นลิโป้มาก่อนก็จะรู้ว่ามันสามารถเลี้ยง stack ได้10 stack อ่ะ มันก็ตีไวนะครับ เอ้ยโอ้โหพลาดกด ulti ก่อนมาดิไม่เป็นไรหวดหวด หวดหวดหวดไปดิ เล่นดิเอาให้สุดโอเคเอาให้สุดแล้วก็ถอย โคตรจะบางนะขนาดมี Diminisher นะครับแต่อย่างว่าแหละลิโป้จริงๆเขาไม่ได้เล่นสายนี้นะครับเขาเล่นสายแบบ กึ่ง tank กึ่ง damage นะครับแต่ผมก็เล่น damage ล้วนเนี่ยมันก็เลยแบบจะบางหน่อยนะครับแต่ว่าก็แลกมากับความแรงนะ ถ้าเราได้ตีพวก carry อะไรเงี้ย carry mage เนี่ยยังไง 2-3 ทีน่าจะหายละนะครับ โอเค วากบาลนี่อ่านดูเอฟเฟกต์ท่า warp แต่ผมให้ดูท่า warp ค่อยแล้วกัน ไม่รู้จะ warp ไปทำไมนะครับเลือดเต็มหลอด มาต่อไปเราขึ้น ดาบแดงดีกว่ามั้ง ดาบคีแล้วกัน เรามาใส่คีแล้วต้องมาให้สุดนะครับ เฮ้ยเล่นได้ปะ ย่ำกะโหลก โอ้โห flicker โยอีกโอเคถอยก่อนแล้วกันนะครับฝั่งนู้นเขาอยู่กันเยอะนะ เอ้า ใครจะเตะกูแตกไปละ โดนเอลสุมือสไนอันดับหนึ่งแห่งรัตติกาลนะครับ โอเค ค่อยๆแล้วกัน ผมนิยามดีกว่า ขึ้นตรงนี้อาร์มดีกว่านะ ฟาร์มไปก่อนอ่ะคือลิโป้มันก็ฟาร์มเยอะไปหน่อยอ่ะผมพูดเรื่องฟาร์มเยอะมากเลยเพราะว่าตัวมันไม่เก่งเลยอ่ะ ขนาดมัน rework มาไม่ได้รู้สึกว่าเก่งเลยนะครับ เฮ้ยอ้อยเอาหน่อยดีกว่ามั้ง เซ็ตหย่อโอ้โหนี่มันไวนะไวอย่างกับลิง ไอลิงหลักเจ้านะครับผมโอเค ตอนนี้เงินเราก็หนึ่งแล้วนะ item เราก็ full จัดแต่แม่งไม่แรงไอ้เหี้ยกูละงง ถอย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  ป้อมบนโดนดันแล้วนะ ต้องกลับไปกันบนนิดนึงนะ รีวิว skin ที่ยังไงให้ง่วงนอนนะครับ <laughs> แต่ skin เดอะ skin คือสวยนะครับคือแบบว่าสวยเลยนะเอฟเฟกต์คืออลังการมากนะครับทั้ง ulti ทั้ง skill ทุก skill ตีธรรมดายังแบบเวอร์นะครับ ได้ปะดึงมา โอเคเรารอล้วงนะครับ มาดิจ้าไอ้น้อง ยำกะโหลกมาดิ โอเคแตกไปหนึ่งไปไหนเอาได้ เอาให้สุด เอาให้สุดเอาให้สุดเอาให้สุดแตกสองไปไหน มึงไปไหนแตกสาม โอเค จบเกม โอ้โห ยังไม่ได้โชว์ของเลย ไม่เป็นไรครับ ถือว่าตอนนี้มารีวิว skin แล้วกันนะครับ รีวิว skin พร้อมกับบ่นนะครับ ว่าตัวมันกากอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน <laughs> ก็ฝากถึง GM นิดนึงแล้วกันนะครับแบบว่าถ้าเกิดเขาดูช่องผมอะนะ ก็อยากให้ buff ให้มันเก่งหน่อยอะดูนี่ท่า warp นะครับ มาให้ดูถ่ายคลิปตีกลองนะ ตึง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 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูบูหรือลิโป้นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ อยากฝากไปนิดนึงว่าแบบอยากให้มัน buff ให้มันเก่งอ่ะ คือ damage มันค่อนข้างจะเบา นี่ขนาดผม full damage นะ ยังรู้สึกว่าเล่นแบบอย่างเบาอ่ะ ถ้าเกิดผมเล่นสายแท้งนี่คือแบบ คือกูต้องเน้นยืนเผาใช่ไหม ถึงมันจะโหดถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า คน buff damage นิดนึง ไม่นิดหรอก น่าจะเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าตัวมันเดิมทีก็แบบ สู้ตัวอะไรได้บ้างอะในปัจจุบันเนี่ย ไหนๆก็แบบขาย skin ละนะครับ ก็ buff ซะหน่อยแล้วกันนะ ความแรง damage พื้นฐานอะไรพวกเนี้ยนะครับหรือว่า skill หนึ่งมีโอกาสติดคีอะไรอย่างเงี้ย ก็มันจะได้แบบสมเหตุสมผลนะครับ มันจะได้มีความแบบ เล่นได้บ้างนะ ปัจจุบันนี้คือแบบไม่มีใครจับแล้วลิโป้โอเคป่ะ โอเค ไปแล้วครับผม ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะ bye